ความรักมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งแบบคู่รักเพื่อนหรือแบบครอบครัว เนื้อหาความรักแบบนี้มักถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องภาพยนตร์หรือเกมต่างๆ ที่มีอยู่ให้เห็นทั่วไป เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาบอกเล่าถึง เจ็ด เกมที่มีเนื้อหาของความรักเป็นส่วนประกอบหลักกันนะครับ มาที่เกมแรกนะครับ God of War ภาค สี่ หลังจากตำนานการต่อสู้อันดุเดือดของ สาม ภาคก่อน ภาคใหม่เปิดด้วยการเล่าถึงการเดินทางของเทพโลนซ่า เครโทส และลูกชายอาเทรอัส เพื่อโปรยอัฐิตามคำขอของเฟย์ ผู้เป็นแม่และภรรยา โดยตลอดระยะเวลาการเดินทาง เราจะเห็นถึงความเป็นห่วง ความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้ และยังเห็นถึงความพยายามและความรักที่มีต่อคำขอของเฟย์ ครอบครัวผู้ล่วงลับของทั้งสอง มาต่อกันที่เกมที่สอง Florence เกมมือถือที่คนอาจไม่ค่อยรู้จักกันมากเท่าไหร่ แต่เกมนั้นพกดีกรีรางวัลเกมมือถือยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบแปด มาด้วย เกมบอกเล่าเนื้อหาของหญิงสาวชื่อ Florence โย ที่เธอนั้นใช้ชีวิตประจำวันซ้ำซากจำเจ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ผู้คนและสิ่งต่างๆ ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอไป ในเกมนั้นมีมินิเกมมากมายในการใช้เล่าเรื่องนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นกันดู เกมที่สามครับ Shadow of the Colossus เกมดังรีเมคบนเครื่องเกมอย่าง PlayStation สี่ ตำนานการออกตามหาวิธีการคืนชีพให้กับคนรักของชายหนุ่มนามว่าแวนเดอร์ ซึ่งเขาได้พบกับเสียงประหลาดที่ยื่นข้อเสนอว่าการออกเดินทางไปกำจัดยักษ์ทั้ง สิบหก ตัวนั้นที่อยู่ภายในดินแดนต้องห้าม เป็นเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้หญิงสาวผู้เป็นที่รักของเขาโมโน ฟื้นคืนชีพกลับมา ตัวเกมนี้เป็นเกมแนวผจญภัยไปบนพื้นที่ Open World เพื่อทำตามภารกิจของเนื้อเรื่อง และอีกอย่างนะครับ เกมนี้มีคำบรรยายภาษาไทยรองรับในการเล่นอีกด้วย เกมที่สี่ Haven เกมของคนที่มีคู่อย่างแท้จริงครับ เรื่องราวของคู่รักหนุ่มสาว เคและยู ที่ทิ้งชีวิตเก่าแล้วมาอาศัยอยู่ในดวงดาวรกร้างแห่งหนึ่ง เกมบอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันของทั้งสอง ที่มีการออกหาทรัพยากรของกินของใช้ มาเพื่อดำรงชีวิต นอกจากนี้นะครับ เกมประกอบไปด้วยระบบการต่อสู้แบบ co-op ระหว่างสองตัวละครในโลกแบบ Open World โดยสามารถเลือกที่จะเล่นคนเดียว หรือเล่นกับแฟนหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ เกมที่ห้า The Walking Dead Series เกมแนวเลือกตัวเลือกภายใต้ธีมซอมบี้โลกล่มสลาย จากซีรีส์ชื่อดังนะครับ เนื้อเรื่องนั้นจะเล่าตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์โลกล่มสลาย โดยที่มันจะแตกต่างไปจากในซีรีส์หนังเป็นส่วนใหญ่นะครับ การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ส่งผลต่อเรื่องราวทั้งหมด เกมบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนแปลกหน้าที่คอยดูแลกันของตัวเอกอย่างลี ชายที่มีคดีติดตัว และเคลเมนไทน์หญิงสาวที่พลัดหลงกับครอบครัว รวมถึงตัวละครอื่นๆในภาคถัดๆมาอย่าง เอ เจ เด็กที่เคลเมนไทน์คอยดูแลตั้งแต่เกิด และยังมีทั้งการพบและการจากลาของตัวละครอื่นๆอีกมากมาย ที่มีเนื้อหาและภูมิหลังที่น่าสนใจ เกมที่ หก Stardew Valley Harvestmoon และ Story of Season ขอรวบทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากเป็นเกมที่มีแนวทางและรูปแบบคล้ายกันครับ เป็นเกมที่ถ้าอธิบายรวมๆแล้ว คือเราเนี่ยจะได้ออกไปใช้ชีวิตในเมืองที่ห่างไกลมาก ที่ที่ซึ่งเป็นมรดกจากคุณปู่ของเรา หรือคุณตาก็ได้ครับ โดยที่เราเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตเป็นชาวสวนชาวไร่ หาของมาขาย สร้างฐานะ และสุดท้ายคือหาคนรู้ใจมาเพื่อสร้างคู่ชีวิตไปด้วยกัน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราจะทำงานหาเงิน สร้างนู่นนี่นั่น ก็เพื่อมาต่อเติมความรักของตัวละครนั่นเองครับ เกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ เจ็ด The Last of Us เกมบอกเล่าเรื่องราวหลังโลกล่มสลาย ด้วยโรคจากเชื้อรา เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นปีศาจร้ายติดเชื้อ ท่ามกลางความสิ้นหวังเหล่านี้นะครับ โจเอลชายวัยกลางคน ผู้ซึ่งได้เสียลูกสาวเพียงคนเดียวไปจากเหตุการณ์วันโลกล่มสลายดังกล่าว และเอลลี่เด็กสาวที่พบว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันจากโรคร้าย ทั้งสองได้ออกเดินทางเพื่อนำเอาความหวังเนี้ยไปให้กลุ่มคนที่ยังค้นหาทางรักษาอยู่ ระหว่างทางเราจะเห็นถึงความผูกพันที่เกิดจากการเดินทาง ที่เหมือนกลายเป็นครอบครัวของกันและกันของคนทั้งสอง จากเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าความรักเนี่ยเป็นเหมือนบ่อเกิดของพลังทั้งหลาย อาจจะส่งผลดีเป็นพลังแง่บวก เสริมสร้างความพยายามและความคิดบวกของเรา หรืออาจจะส่งผลเสียที่ทำให้ก่อให้เกิดเป็นความเข้าใจผิด ความแค้นหรือความยึดติดของเราเองนะครับ สุดท้ายนี้แล้ว เพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะรักใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เพื่อน หรือคนรัก แต่ว่าเราเนี่ยต้องไม่ลืมที่จะรักและก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป สวัสดีครับ